เฉยใช่ปกติครับผมครับไม่ได้ถามในการบรรดาการจในการทำตอกไม้ให้ใครตอกเลโก้อคือจริงๆแล้วอบอยากจะบอกนะว่าเออเรามีความแบบตั้งใจอยากจะทําให้อยู่แล้วแต่ว่าคือเราก็ไม่คิดว่าคนจะให้ความสนใจขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมเพราะว่าเวลาเราทําอะไรให้ใครเนี่ยเราก็ตั้งใจอยู่แล้วแล้วคนรับเขาแบบแอฟฟิเชตกับมันอะไรเโก็ดีใจกับเขาแล้วก็ดีใจกับตัวเองด้วยเขาเดาขนาดไหนเขาเดาออก ว่ามันจะคืออะไรไม่รู้ผมไปโป๊กตอนไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแก่้งด้วกันเราเราโทไปนัดเขาว่าจะไปวันทายตอนไหนก็ตอนที่เขาตอบว่าไม่ว่างเขาจะมีความแบบว่าแกล้งทำเป็นพูดเล่นว่าไม่ว่างไม่ว่างหน่อยอะไรเงี้ยเราจองร้านจองเขาไปแล้วผมไม่ได้เป็นคนจองคับคือเขาเป็นคนว่าผมไม่ได้เป็นคนจองเขาเป็นคนเลือกใช่คือเราก็ให้สิทธิ์เขาในการเลือกใช่เพราะว่าเราแบบไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มีความรู้หรือว่าไม่ได้มีแบบว่าเป็นเซียนเรื่องด้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากตามใจเขาดีกว่าให้เขาดีกว่าค่ะผมมีจุดเด่นเรื่องการตามใจนะอ่าใช่อะไรนะครับตามใจแฟนเก่งยังไม่ถึงสถานะนั้นครับผมนี่จะพยายามตบให้ผมแบบหลงกลนะเลยไม่เลยเลยนะครับผมแล้วทำไมเราไม่ถ่ายรูปคู่หรอกมันต้องฝั่ง้าปัดโทรันเลยคู่ไม่ได้หรอก มันคู่ไม่ได้ไงคือเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยไงเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยผมก็ยังตอบไม่ได้หรอกว่ามันถึงเวลาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถา้พี่เจมมาถามว่าเป็นแฟนใครเขพี่ยังถามไม่ได้หรอก็ถามได้แต่ก็ยังตอบเหมือนเดิมไงตอบว่าก็ออยัง <c oughs> ไม่ได้มีสถานะอะไรใช่ <c oughs> เราได้ดูสัมภาษณ์ก็ดูสัมภาษณ์เหมือนที่เราเหมือนที่เราดูเขาสัมภาษณ์ใไปเลยเราก็ดูบ้างเราศึกษางานบ้างเราศึกษางานอยู่เสมอเป็นยังไงบ้างมาดูแล้วรู้สึกยังไงเขาเกิดเยอะนะอ่าใช่เห็นแล้วม้วนตลกกตล ม้วนตลบไปตลบมาอะไรอย่างเงี้ยตลบมาไม่ม้วนใช่ครับผมก็ดูอย่แล้วดูแล้วดูแล้ี่เดียวเขาขื่นมากเวลาพูดถึงเราก็ปกตินะเพราะเวลาเขาอยู่กับผมเขาหัวเราะอะไรเป็นอย่างเงี้ปกติครับถ้าเราเป็นคนบอกเองเพาชอบผู้หญิงตลกใช่ตลกไงผมเป็นคนตลกด้วยตลกเหรอผมก็ตลกด้วยอัน้นเขาตลกมั้ยกลิ่นในภาพพี่สัมภาษณ์ตลกมั้ยตลกเหมือนกันไม่เคยเบอร์ไปใช่ไหมไม่เคยเบอร์นะตลบที่แอบยิ้มหรือเปล่าเวลาดูคลิปค่ะไม่ได้แอบยิ้มถ้าสมมติว่าแบบเออออ่่เเ้าาารรรีียยกกววะไมมมััิินนนดึงถืบ น้าหมดหรือว่าเขายิ้มแล้วก็โอเคแล้วยิ้มแล้วก็โอเคเราเป็นคนที่ชอบเห็นคนยิ้มอยู่แล้วเราเป็นคนเห็นชอบเห็นคนมีความโซ่อออของฝากที่ซื้อจากญี่ปุ่นมาเราือครับ <c oughs> <c oughs> ซื้ออะไรมาก็อย่างที่บอกไงว่ามีของฝากแล้วก็มีฝากซื้อกกรีเเ็บงิน้ฝากซื้อปัจจุบันยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้เก็บแต่ว่าใกล้ถึงวันรอบตัดบัตรเครดิตแล้วก็อาจจะต้องมีเก็บบ้าหพุ่งราคาเยอะนิดนึงมีหลายอย่างมีหลายอย่างคือเขาจะมีทริคเขาจะมีกลยุทธ์ในการฝากอะไรอย่างเงี้ยครับผมฝากใจอันนี้ต้องไม่ถามเออถ้าสมมติว่ามีกลยุทธ์ในการฝากหนึ่งเขาก็จะบอกว่าอู้อันนี้อ่ะ ถ้าแวะผ่านไปฝากดูหน่อยละกันเราไปถึงพุ่งไปเลยพุ่งล้อเล่นล้อเล่นคือเราเดินผ่านจริงๆจริงๆมันมีเวลาเจ็ดเดียวไม่ใช่วันที่เราบินบ่อยแลวเขาก็จริงจริงผมไม่ได้บินบ่อยนะเขาบอกเราเที่ยวบ่อยเออจริงๆอ่ะผมไม่ได้บินบ่อยคือผมอะก็มีโอกาสที่แบบว่าได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นนี้ใช่ไหมแล้วก็เออราวางไว้นานแล้วช่วงที่เราแบบโสดแบบสนิทเลยอะไรอย่างเงี้ยเรไปกับเพื่อนไปกับพี่กับน้องกับหลานอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนมาวันนี้เนี่ยก็คือเขาทํางานเยอะเขามี ถ่ายละครช่วงนี้ก็ยุ่งเรื่องงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีโอกาสเจอกันบ้างเล็กๆน้อยๆครับผมตลาดก็หมดเลยก็ครับจริงเราอยากเราอยากจะไปเที่ยวด้วยกันนะเพราะว่าเขาก็ชอบเที่ยวก็ถ้ามีโอกาสครับผมถ้ามีโอกาสว่างงานตรงกันก็มีโอกาสแบบว่าเออไปพักผ่อนไปหาอินสปีเรชั่นใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมมันมีแผนไหมมันมีแผนไหมมันมีแผนนะครับระลอกร้งกันอะไรอย่างนี้ต้องตั้งใจเลยครับมันก็มี แต่เดี๋ยวก็ได้เห็นเองแหละก็เป็นเรื่องนี้ไม่ใช่เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีโอ้โหหลายคนเชียร์ผู้เราโอ้ยก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกๆแรงเชียร์นะเพราะว่าวันหนึ่งโอ้ไม่คิดว่าจะมาจะมีคนเชียร์ถึงขนาดนี้แล้วก็จะเดินมาจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบพี่ๆเองก็ตามหรือว่าคนรอบตัวที่แบบคอยดันหลังโอบหรือว่าทําอะไรทุกอย่างให้ได้เจอกันหรือให้มีโอกาสได้คุยกันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อาจารย์ว่าคำว่าแฟนจะมาไต่มาแต่แบบอีสองสามสี่ยังตอบไม่ได้เลยก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นคนจริงจังอะไรเงี้ยแล้วเราก็ผ่านเรื่องราวมาพอสมควรอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะศึกษาคนคนนี้ให้จริงให้ดีที่สุดก่อนอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่เราจริงจังเราก็เลยอยากจะเทคไทม์แล้วก็ใช้เวลาในการศึกษานสำหรับเขาอยู่ตรงนี้คือติคุ้มกข้อแล้วก็ไปหลายข้อแล้วอะไรนะ หูยังตอบไม่ได้ขนาดนั้นนะยังแบบมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าไม่เกินครึ่งนะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรามีเช็คลิสอะไรในใจบ้างไงแต่น้าเราไปหมดแล้วนะไปไหนครับไปร้อยแล้วล่ะอห <laughs> แหมไม่เจอกันนานเอาใหญ่เลยเนาะอีกข้อจริงจังครับข้อที่เราอยากตอบอ่ะข้อที่เราอยากตอบคืออะไรเรื่องอดีตทำไมอ่ะ <laughs> ครับ อ่า่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเออโอ๋เห็นเห็นรูปแหละแต่ผมไม่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ครับผมคือโอ๋ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะคือส่วนตัวโอ๋อ่ะอินสตาแกรมโอบบโอ,โอยังไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แต่จริงๆแล้วโอ๋รู้สึกว่าอืมถ้าใครมีความรักเนี่ยก็แสดงความมีดีกับเขาทุกคนครับผม ผมก็เชยหลยคนจับตามองร้องกับไปตอนที่เราคูยกับเขาเขารู้สึกว่าคนนี้แหละเป็นคนในขา่าวเขาบอกแฟนเก่าป็น่าทึ่งๆใหม่ก็ไดจริงๆแล้วโอว่าผมก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องนี้อะไรมากมายเท่าไหร่หรอกคือโอก,ก็ใช้ชีวิตของผมไปครับอะไรอย่างเงี้ยโอก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าต่างคนตอนนี้ก็ต่างแยกย้ายไปในทางของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็อันนี้ก็มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโอ้แล้ว ผมไม่เคยเห็นครับไม่ถึงว่าไม่เคยเห็นก็ไม่่ใชกลุ่มเดียวกันไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันครับผมใช่ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยครับใช่ครับผมแต่ทีวันนี้เรื่องมาผ่านไปแล้วเราก็เลยไม่เกี่กัโฟกัสหรือว่าอะไรใช่ผมไม่ได้เกียวกโฟกัสอะไรเลยคือตอนนี้ก็โอ้กอย่างที่โอ้บอกครับผมโอ้มีชีวิตที่โอ้แฮปปี้มากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วโอ้ก็เดินหน้ามาเต็มที่ของโอ้แล้วมีงานเพลงมีงานละครให้รองรับแล้วก็มีผลงานมีแฟนคลับคอยซัพพอร์ตอะไรอย่างเงี้้ยคืออกรูสึว่า ผมไม่ได้อยากกลับไปมองเรื่องอะไรข้างหลังแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตามนั้นครับ่ครับผมครับของเราของเราของเงาครับผม